สวัสดีครับน้องๆ กลับมาอยู่กับพี่ลูกแก้วนะฮะติวเลขสอนคณิต by พี่ลูกแก้วนะครับ กับโจทย์ PAT 1เรื่องเซตเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็ได้หยิบยก PAT 1ปี 57 นะครับเดือนเมษายนนะฮะก็เป็นข้อ 1 เลยนะครับ เอาล่ะมาดูโจทย์กันเลยดีกว่านะฮะสำหรับเซต S ใดๆนะครับให้ NS แทนจำนวนสมาชิกของเซต S นะฮะกำหนดให้ AB และ C เนี่ยเป็นสับเซตในเอกภพสัมพัทธ์ ที่มีสมบัติดังนี้นะครับ NA เท่ากับ 2NB เท่ากับ 3NC นะฮะ NA union B union C เท่ากับ 15 และ NA intersect B intersect C เท่ากับ 2 นะครับ ถ้า NA ลบ B เท่ากับ 8 NB ลบ C เท่ากับ 4 NA ลบ C เท่ากับ 9 และ NA union B ลบ C เท่ากับเท่าใด นะครับเดี๋ยวเรามาตีความกันทีละส่วนพร้อมๆกันนะฮะ ส่วนนี้ก่อน NA เท่ากับ 2NB เท่ากับ 3NC ครับ มันคืออะไรนะฮะ ถ้าดูแค่ 2 ตัวนี้ก่อน NA กับ NB นะครับ นั่นแปลว่าอะไรฮะ แปลว่า NA เนี่ย ต้องมีค่าเป็น 2 เท่าของ NB เลยใช่ไหมฮะ เพราะว่า NB เนี่ยต้องคูณ 2 ถึงจะเท่ากับ NA ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติให้ NA เท่ากับ x นะครับ จะส่งผลให้อะไรครับ NB เนี่ย ก็ต้องเท่ากับ อะไรครับผมให้ไป 2NB ก่อนก็ได้ 2NB เนี่ยก็ต้องเท่ากับ x เหมือนกันถูกไหมเพราะว่า 2NB เท่ากับ a ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น NB เฉยๆเนี่ย ก็จะเท่ากับ x ทำไมฮะ x ส่วน 2 นั่นเอง นะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเปรียบเทียบ NA กับ NC บ้าง ก็จะทำให้ เหมือน 2NB เลยเห็นไหมก็จะกลายเป็น 3NC เท่ากับ x ส่วน3ใช่ไหมไม่ใช่ก็คือเป็น 2NC เท่ากับ x ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น NC ก็เท่ากับ x ส่วน 3 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนตรงนี้ก่อนเนาะว่า เราได้อะไรมาบ้างนะฮะ NA เท่ากับ x นะครับ NB เท่ากับ x ส่วน 2 เนาะ แล้วก็ NC นะฮะ เท่ากับ x ส่วน 3 นะครับ โอเค เห็นไหมตีความตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ ส่วนต่อไปที่จะตีความก็คือ NA union B union C เท่ากับ 15 นะครับ มีใครจำสูตร NA union B union C ได้บ้าง สูตรนี้นะฮะใช้เยอะนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันก่อนว่า NA union B union C เนี่ยมันคือส่วนไหนบ้างนะครับ ถ้าเราวาดแผนภาพเป็นออยเลอร์นะฮะ แบบนี้นะครับก็ในเมื่อมันมี A B C ใช่ไหมก็จะเป็น3วงนะฮะเหมือนช่อง7นะครับ โอเค ให้วงแรกเป็น A B แล้วก็ C นะครับ NA Union B Union C เท่ากับ15เนี่ยคือส่วนไหนฮะคือส่วนนี้ ส่วนนี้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 แล้วก็ส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้ก็คือทุกส่วนเลยที่มันอยู่ ในวงช่อง7นะครับ คือทุกส่วนเลยรวมกันเท่ากับ15ไม่รู้หรอกว่าแต่ละส่วนคือช่องไหนบ้างแต่รู้ว่ารวมกันต้องเท่ากับ15นะครับ เอาละ ต่อไปก็คือ NA intersect B intersect C เท่ากับ2นะครับคำว่า NA intersect B เนี่ยก็หมายถึง ส่วนที่มี A กับ B เกี่ยวเนื่องกันถูกไหม แต่ถ้าเป็น NA intersect B intersect C ก็หมายถึงว่าส่วนที่ทั้ง3เกี่ยวเนื่องกัน คือส่วนไหนครับส่วนนี้นั่นเองเนี่ยเท่ากับ2ใช่ไหมเขียนได้เลยนะครับเพราะว่ามันคือมีช่องเดียว ช่องนี้นะที่ทั้ง3เกี่ยวเนื่องกันนะเท่ากับ2นะครับ แล้วถ้า NA ลบ B เท่ากับ8มันคือส่วนไหนนะ NA คือส่วนนี้ถูกไหมฮะส่วนที่เป็นวง A เนี่ยลบ B ก็หมายถึงสิ่งที่มีใน A แล้วก็ลบสิ่งที่มี ใน B ทิ้งไปก็คือ อันไหนที่มีใน A และมีใน B ด้วยไม่เอาก็คือไม่เอาช่องนี้ นี่ช่อง2ก็ไม่เอานะฮะคือเอาแค่ช่องนี้ที่ติ๊กถูกนี่นะครับ แสดงว่า NA ลบ B เท่ากับ8เนี่ยก็หมายถึง2ช่องนี้รวมกัน ต้องได้8นะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่า2ช่องนี้ มันมีค่าแต่ละช่องเนี่ยคือมีค่าเท่ากับอะไรบ้าง ถูกไหมฮะ เราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้ได้ก็คืออะไรฮะ สิ่งที่เรารู้ก็คือ NA Union B เนี่ย คือวงนี้ถูกไหมฮะแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกันกับตัวนี้ล่ะ สังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวพี่จะวงให้เห็นความต่างนะฮะ สังเกตว่าเจ้าที่ถ้าที่พี่วงสีฟ้าเพิ่มเนี่ยคือ N ของ A Union B ใช่ไหมครับ นะ แล้วส่วนที่เป็น A ลบ B คืออะไรฮะคือส่วนสีเหลืองที่พี่จะวงเพิ่มนี่นะฮะ สีเหลืองนี่คือ NA ลบ B ถูกไหม สีเหลืองก็คือ NA ลบ B ถูกไหมครับ แล้วทำยังไงมันถึงจะเป็น เต็มวงเท่าสีฟ้าได้อะก็ต้องบวก B เข้าไปถูกไหมครับ ก็ บวก NB เข้าไปเลย นะฮะ มันกลายเป็นว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ หาได้แล้วว่า NA Union B เท่ากับ NA ลบ B บวก NB ถูกไหมครับ เราสามารถหา NA Union B ได้เลย จากข้อนี้ นะครับ โอเคนะฮะตรงนี้ตามทันเนาะโอเคครับ เสร็จแล้ว สูตรของ n A union B ที่แท้จริงเนี่ย มันคือสูตรอะไรครับ มันคือ n A ถูกไหมฮะ บวก n B แล้วก็ ลบกับ n A intersect B แบบนี้ นะฮะแปลว่าเราสามารถจับ2สูตรข้างบนข้างล่างเนี่ย มาทำไมฮะมาเท่ากันได้เลย นะครับ ก็จะได้เป็น n A ลบ B นะฮะจับมันเท่ากันเนาะ ไม่ต้องเขียนก็ได้เราเขียนเป็นตัวเลขไปเลยดีกว่านะฮะ n A ลบ B เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ8เห็นไหมครับ นี่ บวกกับ nb คืออะไรฮะบวกกับ x ส่วน2ใช่ไหมครับ เท่ากับอะไรครับเท่ากับ na คืออะไรฮะ na คือ x บวกกับ nb คืออะไรฮะ nb คือ x ส่วน2ตัวเดิม นะครับแล้วก็ ลบกับ na intersect b ซึ่งก็ยังไม่มีตัวอะไรกล่าวถึง na intersect b นะฮะก็ ติดค่าไว้นะครับแปลว่าถ้าเกิดว่าเราย้ายข้าง2สมการเนี้ยเราจะสามารถหา na intersect b ได้จริงไหมฮะแล้วก็ลองย้ายดูเลยนะครับผม na intersect b เนี่ยลบอยู่ก็ย้ายไปบวกฝั่งนี้นะครับ ย้ายไปบวกก็จะกลายเป็น n a intersect b นะครับ เท่ากับอะไร x ส่วน2กับ x ส่วน2เนี่ยตัวนี้ตัดกันได้ถูกไหมฮะ นี่ตัดกันได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ x เนี่ยก็อยู่ที่เดิม8เนี่ยย้ายเป็นลบนะครับ แบบนี้ ดังนั้นก็หมดแล้วถูกไหมฮะแปลว่า n a intersect b เนี่ยก็คือช่องเนี้ย เท่ากับ x ลบ8นั่นเองนะครับ ถ้าเราได้ n a intersect b มาแล้วก็เป็น เก็บไว้ข้างล่างนี้ก็ได้เนาะ นะฮะ n a intersect b เท่ากับ x ลบ8นะครับ โอเคครับ เห็นไหมว่า a ลบ b เนี่ยเมื่อเราเข้าสูตร ก็จะสามารถหาตัวที่เหลืออื่นๆได้นะฮะ ต่อนะครับเรามาดูที่ nb ลบ c เท่ากับ4กันบ้างนะฮะ nb ลบ c เท่ากับ4คือส่วนไหนฮะคือส่วนที่เป็น นี่เป็น b เนี่ย ส่วนที่เป็น b อ่ะมีส่วนไหนที่เป็น c ตัดทิ้งไป ก็คือตัดทิ้งเลข2กับ ส่วนนี้ทิ้งไปถูกไหมฮะแสดงว่าส่วนที่เข้าหมายถึงคือส่วนนี้กับส่วนนี้ นะครับ คือ2อันนี้เท่ากับ4 แล้วมันทำให้เราหาอะไรได้ครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับที่เราหาเมื่อกี้ เราอะสามารถหา NB intersect C ได้ถูกไหมฮะ จากสูตรเลยครับผม จากสูตรเมื่อกี้นี้เลยนะครับ N ต้องเป็น NB สิเนาะเป็น NB union C นะฮะ เท่ากับ อะไรครับ เท่ากับ NB บวกกับ NC นะฮะ แล้วก็ลบกับ N A intersect เอ้ย N ต้องเป็น NB นะฮะ นี่ก็จะ A อย่างเดียวเลยนะฮะ เป็น NB intersect C นะครับ แล้ว NB union C เนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรบ้างครับ ตัวมันเองเนี่ยก็มีค่าเท่ากับเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ NB ลบ C ถูกไหม NB ลบ C บวกกับ NC นั่นเองนะฮะ ถูกไหมเขียนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะ NB union C เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับ NB ลบ C นะฮะ แล้วก็บวกกับ NC ด้วย นะครับ เสร็จแล้วเราก็จับ2สมการนี้เนี่ยมาจับเท่ากันอีกเหมือนเดิมนะครับผม เท่ากัน แทนเป็นตัวเลขเหมือนเดิมนะฮะ NB เท่ากับเท่าไหร่ครับ NB เท่ากับ x ส่วน2ถูกไหมฮะ บวกกับ NC คืออะไรฮะ x ส่วน3นะครับ ลบกับ NA intersect B ยังไม่ได้กล่าวถึงใช่ไหมฮะถ้ายังไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยเราก็ติดไว้ก่อนนะครับ เป็น NA เอ้ย NB intersect C นี่ก็จะ A อย่างเดียวเลย จริงๆนะฮะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับสมการข้างล่างนี้ NB ลบ C เท่ากับเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้เขาเพิ่งบอกมา เท่ากับ 4 ใช่ไหมฮะ เท่ากับ 4 นะครับ บวกกับ NC ก็คือ x ส่วน 3 นั่นเองนะฮะ เอาละ ทีนี้ก็สองฝั่งเนี่ยมีอันไหนเหมือนกันก็ตัดทิ้งไปนะ เห็นไหม บวก x ส่วน3 x ส่วน3เหมือนกันก็ตัดทิ้งไปนะฮะ n b u intersect c เนี่ย ก็ติดลบอยู่ใช่ไหมฮะ ก็ย้ายข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เป็น n b intersect c นะฮะ โอเคครับ แล้วก็ x ส่วน2มันทำอะไรกับใครไม่ได้ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ 4 ย้ายไปลบฝั่งนี้ นะครับ ก็จะกลายเป็น nb intersect c เท่ากับ x ส่วน2ลบ4นั่นเองนะครับ คือสิ่งที่เราได้มานะฮะเขียนเพิ่มไปนะฮะผม โอเคนะครับ เอาละ ตัวสุดท้ายแล้วที่เราจะมาตีความกันก็คือ n a ลบ c นะฮะ จะทำให้เรารู้อะไรได้บ้างนะฮะ ก็แน่นอนนะฮะ สิ่งที่เรา รู้ได้จาก n a ลบ c เนี่ยก็คืออะไรครับ จาก2ข้อเมื่อกี้ที่เพิ่งทำมาก็ต้องรู้ n a intersect c แน่นอน ถูกไหมฮะ เอาละ มาหากันเลยนะครับผม n a intersect c คืออะไรครับ n a intersect c มีสูตรของมันก็คือ NA ถูกไหมฮะ บวก NC นะฮะ สูตรพวกนี้ต้องจำให้ได้นะครับน้องคนไหนจำได้นี่ เรามาทำได้แน่นอนนะฮะ บวกกับ n ลบต้องลบนะฮะ ลบ n a เฮ้ยไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็น union อ๋อผิดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะแหมไม่เห็นบอกกันเลย <laughs> เราบอกจะบอกได้ยังไงล่ะเพ่ NA intersect C นี่ต้องอยู่ตรงนี้ นะครับNA union C เท่ากับ NA บวก NC ลบ NA intersect C นะครับ และจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะฮะ NA intersect C ก็สามารถเท่ากับ อะไรได้อีกครับ เท่ากับ นี่ NA ลบ C ถูกไหม NA ลบ C บวก NC นั่นเองนะครับผม ก็เป็น NA ลบ C นะฮะ บวกกับ นี่บวกนี้ NC นะครับ เห็นไหมสองตัวนี้จะเท่ากันนะฮะ นี่ NA บวก NC ลบตรงกลางที่ทับกันไปก็เป็นเนื้อเดียวกันถูกไหมฮะ กับ NA ลบ C คือส่วนนี้ บวกกับ NC ที่เป็นช่องนี้เท่ากันนะครับ แล้วเราก็มา หาค่าเหมือนเดิมนะฮะ แทนค่าเลยนะครับ จับสองสมการนี้มาเท่ากัน NA เท่ากับ x นะฮะ บวก NC เท่ากับ x ส่วน 3ลบกับ N A intersect C นะสิ่งที่เราตามหาณตอนนี้ เท่ากับ NA ลบ C คืออะไรครับ คือ 9 นะครับ แล้วก็ NC คืออะไรฮะ NC คือ x ส่วน 3 นั่นเองนะครับ เอาละ สิ่งที่เหมือนกันตัดทิ้งก็นี่สองค่าทำการตัดทิ้งนี่นะฮะ แล้วก็ NA intersect C เนี่ยลบอยู่ฝั่งนี้ย้ายไปบวกฝั่งนี้นะฮะ เป็น NA intersect C นะครับ เอาละ x ตัวนี้ทำอะไรกับใครไม่ได้เลยก็เป็นติด x ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ 9 เนี่ยย้ายไปลบ นี่ นะครับ เอาละก็จะได้เป็น N A intersect C นะฮะ เท่ากับอะไรครับเท่ากับ x ลบ9นั่นเองนะครับ ได้ครบทุกตัวแล้วนะครับสำหรับ สิ่งที่โจทย์เนี่ย ต้องการให้เราหานะฮะเอาละและสิ่งที่เขาจะถามคืออะไรครับผม สิ่งที่เขาถามคือ NA union B ลบ C มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะฮะ สิ่งที่เขาถามเนี่ยคือส่วนไหนครับ นะลองติ๊กถูกในใจนะฮะว่าจะตรงกับพี่ไหม สิ่งที่เขาถามคือส่วนนี้ครับผม ส่วน นี่ NA union B คือตรงนี้ ลบ C ทิ้งไปก็คือส่วนวง C ไม่เอานะฮะแปลว่าเขาเอาที่พี่ติ๊กถูก3เนี่ยคือสิ่งที่โจทย์เขาถาม นะครับ แต่อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมารู้ก่อนว่า แต่ละส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่จริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้อง เอาตรงนี้มาใช้นะครับผม NA union B union C เท่ากับ15นะครับ ส่วนของ NA union B union C เท่ากับ15คืออะไรฮะ คือ NA union B union C เนี่ย เท่ากับ ก็เขียนเป็น15ไปเลยเนาะ15เท่ากับ อะไรฮะเท่ากับ NA NA อย่างนี้ นะครับบวก NB ถูกไหม บวก NC นะฮะใครจำสูตรนี้ได้เขียนล่วงหน้าไปก่อนเลยนะฮะใครจำไม่ได้ปุ๊บ ดูบนกระดานแล้วต้องจำให้ได้นะครับผม NA บวก NB บวก NC ลบกับอะไรฮะ NA intersect B เมื่อกี้เพิ่งหามาใช่ไหมฮะ NA intersect B นะครับ ลบกับ NA intersect C นะฮะ ลบกับอะไรครับลบกับ NB intersect C ลบไป3ช่องปุ๊บ เสร็จแล้วก็ต้องมากลับมาบวกกับ NA intersect B intersect C คือตรงนี้ไงฮะ ก็คือบวกกับ2นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแทนค่าทุกๆตัวเข้าไปเลยนะครับผม ก็จะกลายเป็น 15 อยู่ฝั่งเดิมนะฮะ NA union B union C เท่ากับ NA คืออะไรครับ NA คือ x บวกกับ NB คืออะไรฮะ x ส่วน2บวกกับ NC คือ x ส่วน3นะครับ แล้วก็ลบกับ NA intersect B คือ x ลบ8นะฮะ เอาละ ใส่วงเล็บอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ NB intersect C ก็คือลบกับอะไรครับ x ส่วน2ลบ4นะครับ นะฮะแล้วก็NA intersect C ก็คือ x ลบ9เฉยๆนะฮะ แล้วก็ ลบกับ x ลบ9นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือบวก2แบบนี้ นะครับ มาแทนค่ากันดีกว่านะฮะ ลบเนี่ยกระจายเข้าไปได้ใช่ไหมฮะก็เป็น x บวก8นะครับ ตรงนี้กระจายเข้าไปนะฮะแล้วก็ ลบกับ x ส่วน2ตรงนี้ เห็นไหมฮะว่าเราสามารถตัดทิ้งกันตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเขียนกันก็ได้ว่าตรงนี้เป็นอะไรฮะเป็นลบ x บวก8โอเคไหมฮะ อันนี้เป็น ลบ x ส่วน2ถูกไหม อันนี้คือแล้วก็บวก4นะครับ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรฮะเป็น ลบ x บวก9โอเคไหมฮะเราก็มาดูว่าอะไรที่เราสามารถตัดกันได้ก็ตัดกันเลยนะครับx ตัวนี้ กับลบ x ตัวนี้ตัดกันทิ้งจึ๊บ โอเคไหมฮะ x ส่วน2กับ x ลบนี้ตัดทิ้งจึ๊บ โอเคนะฮะ เอาละเหลืออะไรบ้างครับเหลือ x ส่วน3นะฮะบวก4ลบ x บวก9บวก2นะครับ เขียนเลยนะฮะก็จะเป็น15นะฮะเท่ากับ เหลือ x ส่วน3นะครับ บวก8นะฮะ แล้วก็ไงต่อครับผมบวก8เซลบวก4อีกนะฮะ บวก4แล้วก็ ลบ x นะครับ แล้วก็บวก9แล้วก็บวก2นะครับ จับตัวเลขมารวมกัน9บวก8บวก4เป็น12นะฮะ12บวก9เป็น21บวก2เป็น23นะครับ เป็น23นะฮะ จะลบเขียนรวมกันเลยนะฮะ บวก23ติดไว้งี้ก่อน นะครับเสร็จแล้วก็ x ส่วน3ลบ x เนี่ย จะเป็นอะไรฮะ จะเป็น เราจะเปลี่ยน x ตัวนี้ให้ x ตัวนี้มันมีส่วนหนึ่งอยู่ใช่ไหมก็จะเอา3คูณข้างล่างทั้งบนนะฮะก็จะกลายเป็น ลบ 3x ส่วน3อย่างนี้เพื่อให้สัดส่วนมันลบกันได้นะครับ เสร็จแล้ว x ลบ 3x เป็นไงฮะ ก็จะกลายเป็น ลบ 2x ส่วน3นั่นเองถูกไหมครับ ลบทิ้งไปแล้วก็ บวก23ฝั่งนี้นะฮะ เสร็จแล้วเอา23เนี่ย ย้ายไปลบกับ15นะครับ15ลบ23เป็นยังไงฮะก็ต้องเป็นติดลบใช่ไหมครับ ลบอะไรครับผม ติดลบ8นั่นเองนะครับลบ8นี้23หายแล้วนะ เพราะว่าเราย้ายไปลบกับ15เมื่อกี้นะฮะกลายเป็นลบ8แล้วก็ลบ2ลบ 2x ส่วน3นะครับ ย้าย3ขึ้นไปคูณ8เป็นอะไรฮะเป็นลบ24นะครับ ลบ24เสร็จแล้วก็เอา ลบ2เนี่ยย้ายไปหาร สรุปสุดท้ายคือเอาลบ2ไปหารปุ๊บกลายเป็นเท่าไหร่ครับ x ก็ไม่ติดลบแล้วเพราะเอาลบ2ลืมไปแล้วถูกไหมลบ24หารลบ2เป็นเท่าไหร่ครับ สรุปคือ x เท่ากับ สรุปก็คือ x เท่ากับ12นั่นเอง ได้แล้วนะครับ ติดค่าไว้งี้กัน x เท่ากับ12นี่ติดไว้บนหัวพี่อย่างนี้ก่อนนะฮะ โอเคนะฮะทีนี้เนี่ย เรามาดูกันว่าสิ่งที่โจทย์เขาถามหาคืออะไรนะฮะ สิ่งที่โจทย์ถามหาเมื่อกี้เราถูกติ๊กถูกไปแล้วใช่ไหมฮะว่าอ๋อนี่ไงเป็น A เป็น สามช่องที่เขาติ๊กไว้งี้ถูกไหมครับ เอาละ เพราะฉะนั้น x ก็คือ12เข้าสู่เลยนะครับเข้าสู่ก็คือ NA union B union C เนี่ยลบกับ C ทิ้งไปก็จะได้3ช่องนี้แล้วถูกไหมฮะ ก็เขียนเลยนะครับผม NA union B แล้วก็ลบ C นะฮะ มีค่าเท่ากับ N A union B union C นะฮะ แล้วก็ลบกับ NC นั่นเอง นะครับ NA union B ลบ C จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับอะไรครับ NA union B union C คือ15ถูกไหมฮะ แล้วก็ลบกับ NC NC คืออะไรครับ NC คือ x ส่วน3ถูกไหมครับแต่เมื่อกี้เราได้ค่า x มาแล้วถูกไหมฮะเพราะงั้น15ก็จะเท่ากับ เพราะงั้นเท่ากับอะไรฮะเท่ากับ15ลบกับ12ส่วน3ถูกไหมฮะ15ลบ12ส่วน3เท่ากับเท่าไหร่ครับ3ตัด12เหลือ4 15ลบ4เหลือ11นั่นเองนะฮะ สรุปก็คือ สิ่งที่โจทย์เขาถามคือ N A union B union แล้วก็ลบ C เนี่ยเท่ากับ11นั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างฮะโจทย์แพท ไม่ยากอย่างที่คิดถูกไหมครับ สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ได้นะครับติวเว้นวรรคเลขเว้นวรรคสอนเว้นวรรคคณิต by พี่ลูกแก้วอย่างนี้เลยนะฮะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่ วันหน้าเมื่อต้องการนะครับผม เจอปืนสวัสดีครับ ติดตามเนื้อหาสาระดีๆทางคณิตศาสตร์ได้ที่ YouTube Channel ติวเลขสอนคณิต by พี่ลูกแก้วนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ